ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยครับ รถจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าสอง จุดรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีประจวบคีรีขันธ์ปลายทางสถานีธนบุรีครับ ขบวนรถนี้ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสาร ที่สถานีชุมทางหนองปลาดุก สถานีคลองบางตาล สถานีโพงมะเดื่อ สถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ